กลางเรื่นลาวทุกคน เก็บปักกลางเรื่นมาเก่งกันลาว เก่งเลี่ยงเก่งเลี่ยงจ้า เก็บไว้หน้าบ้านโปก่อนเดี๋ยวนี่ ปักหวานบานนะ กินปักปักลาวเก็บปัก เก็บไว้หน้าบ้านโปก่อนเดี๋ยวนี่ ปักหวานบานนะ กินปักปักลาวเก็บปัก อืมนี่ปักเก็บปักแข่งเลี้ยงกันทุกคนเก็บปักข้างบ้านเรา โอเค โน่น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 เก็บเก็บเก็บ นี่เลยปักเมี่ยงกัน ใส่ปักเมี่ยงกันทุกคนเก่งเลี้ยง แกงเลียงใส่ใบปักเมียงโอนโยดปักว่านงามงาม อืมเก็บเก่งเลี้ยงเก็บเก่งเลี้ยง หน้าบ้านโปทุกคน โยดงามงามเลยทุกคน อืมดูไปนี้นะ ปักหวานบานนะทุกคนนะนี่ ปักหวานบาน ยัง ปักหวาน ปักบึ้ง อย่านาง เดี๋ยวไปเก็บ ใบ นี่เลยทุกคนกลางเรื่นลาวทุกคน เก็บปักกลางเรื่นมาเก่งกันลาว เก่งเลี่ยงเก่งเลี่ยงจ้า นี่ ปักหวาน ได้แล้วจ้า แล้วก็ก้อยเราก็ช่วยไปด้วย หยดงามงามเลยทุกคน อืมดูไปนี้นะ ปักหวานบานนะทุกคนนะนี่ ปักหวานบาน บานกับกลางบานเหมือนกันทุกคน บานกับกลางบานเหมือนกันทุกคน อันนี้ปักมึง หรือปักตำลึง โอนโยดปักว่านงามงาม อืมเก็บเก่งเลี้ยงเก็บเก่งเลี้ยง หน้าบ้านโปทุกคน กลางเรื่นลาวทุกคน เก็บปักกลางเรื่นมาแกงกันลาว แกงเลี่ยงแกงเลี่ยงจ้า โอนโยดปักว่านงามงาม อืมเก็บเก่งเลี่ยงเก็บเก่งเลี่ยง หน้าบ้านโปทุกคน ได้แล้วจ้า แล้วก็ก้อยหลอกโคด้วยไปด้วยก็อร่อยนะ เย็นมันเน่าหลังเป้เลยเย็น ปักเมี่ยงกัน ใส่ปักเมี่ยงกันคนเก่งเลี้ยง แกงเลียงใส่ใบปักเมี่ยง เก็บกลางบ้านเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อละทุกคนมือนี่ มือนี่ไม่ต้องซื้อ ซื้ออย่างเดียวสั่นกุ้งกุ้งเองกุ้งเอง นี่ ปักว่านโอนโยดปักว่านงามงาม อืมเก็บเก่งเลี่ยงเก็บเก่งเลี่ยง หน้าบ้านโปทุกคน เก็บไว้หน้าบ้านโปก่อนเดี๋ยวนี่ ปักหวานบานเนาะ กินปักปักกลาวเก็บปักยัง ปักว่าน ปักบึ้ง อย่านาง เดี๋ยวไปเก็บ ใบ นี่เลยทุกคน โยดงามงามเลยทุกคน อืมดูไปนี้นะ ปักหวานบานนะทุกคนนะนี่ ปักหวานบาน นี่ ปักหวาน ได้แล้วจ้า แล้วก็ก้อยหลอกโคด้วยไปด้วย เก็บไว้หน้าบ้านโปก่อนเดี๋ยวนี่ ปักหวานบานเนาะ กินปักปักกลาวเก็บปักปักเมี่ยงกัน ใส่ปักเมี่ยงกันคนเก่งเลี้ยง แกงเลียงใส่ใบปักเมี่ยง ปักเมี่ยงกัน ใส่ปักเมี่ยงกันคนเก่งเลี้ยง แกงเลียงใส่ใบปักเมี่ยงเก็บกลางบ้านเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อละทุกคนมือนี่ มือนี่ไม่ต้องซื้อ ซื้ออย่างเดียวสั่นกุ้งกุ้งเองกุ้งเองกลางเรื่นลาวทุกคน เก็บปักกลางเรื่นมาแกงกันลาว แกงเลี่ยงแกงเลี่ยงจ้า เสือกุ้งแงงหรือตุ้ง อันนี้ตำลึงตำลึงตำลึง อันนี้อย่านางยอดอย่านางว่านว่านอันนี้นะ อันนี้อันปักเมี่ยง ใบปักเมี่ยงกับแกงเลียงได้นะ แต่ยอดอ่อนๆเนาะแต่ยอดอ่อนๆ อันนี้ปักมึงหรือปักตำลึง ปักเมี่ยงกัน ใส่ปักเมี่ยงกันทุกคนแกงเลียง แกงเลียงใส่ใบปักเมี่ยง อันนี้ปักมึงหรือปักตำลึง เสือกุ้งแงงหรือตุ้ง อันนี้ตำลึงตำลึงตำลึง อันนี้อย่านางยอดอย่านางว่านว่านกับกลางบ้านเหมือนกันทุกคน กลางเรื่นลาวทุกคน เก็บปักกลางเรื่นมาแกงกันลาว แกงเลี่ยงแกงเลี่ยงจ้า โอนโยดปักว่านงามงาม อืมเก็บเก่งเลี่ยงเก็บเก่งเลี่ยง หน้าบ้านโปทุกคน เก็บไว้หน้าบ้านโปก่อนเดี๋ยวนี่ ปักหวานบานนะ กินปักปักกลาวเก็บปัก เก็บไว้หน้าบ้านโปก่อนเดี๋ยวนี่ ปักหวานบานนะ กินปักปักกลาวเก็บปัก อืมนี่ปักเก็บปักแข่งเลี้ยงทุกคนเก็บปักข้างบ้านเราบ้านกับกลางบ้านเหมือนกันทุกคน ได้แล้วจ้า แล้วก็ก้อยหลอกโคช่วยไปด้วย เก็บไว้หน้าบ้านโปก่อนเดี๋ยวนี่ ปักหวานบานนะ กินปักปักกลาวเก็บปัก นี่ ปักหวาน อันนี้ปักมึงหรือปักตำลึง ยดงามงามเลยทุกคน อืมดูแบบนี้นะ ปักหวานบานนะทุกคนนะนี่ ปักหวานบาน จ้า ไปแกงเลี้ยงกันจ้า จ้าดีทุกคน เตียงนี่เตียงนี่แกงเลี้ยง มีปักหวาน อันนี้ปักมึงหรือว่าปักตำลึง ยัง ปักว่าน ปักมึง อย่านาง เดี๋ยวไปเก็บ ใบ นี่เลยทุกคนกลางบ้านเหมือนกันทุกคน เก็บกลางบ้านเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อละทุกคนมือนี่ มือนี่ไม่ต้องซื้อ ซื้ออย่างเดียวสั่นกุ้งกุ้งเองกุ้งเอง
จ้า ไปแกงเลียงกันจ้า